วิปัสสิสนมาตุจักขุมันตาสสิริมโตสิกิสปินามาตุสัพพภูตานุกัมปิโนเวสภุสนมาตุนะหาตกาสตปาสิโนนามาตุกกุสันตาสมาลเสนาปมาติโนโกนาคมนัสนมาตุพระมนัสวุสีมโตกาสปัสสนมาตุวิปมุตตัสสะปฏิอังคีรสัสนมาตุสัพยปุตตาสสิริมโตโยอิมังธัมมมเทเสสิสัพพทุกขาปโนทนังเยจาปินิพุตาโลเกยถาภูตังวิปัสสิสุงเตชนะอภิสุนามหันตาวิตสารธาหิตังเทวมนุสานังยังนามาสันติโคตมังวิชาจรณสัมปันนังมหันตังวิตสารทังวิชาจรณสัมปันนังพุทธังวันทามโคตมันติ